อิสลามใช้อำนาจในการเผยแพร่ศาสนาจริงไหม คำถามนี้แปลกนะ แสดงว่าอาจจะไปมีเพื่อนต่างศาสนิก หรืออาจจะไปได้ยินใครพูดมา ไม่เข้าใจเนื้อหา คนที่พูดไม่เข้าใจที่ไปที่มา มาพูดเราก็ไม่ค่อยรู้ ฟังแล้วมันทะแม่งทะแม่ง ก็เลยส่งเข้ามาในรายการ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ที่พี่น้องถามว่า อิสลามใช้อำนาจในการเผยแพร่ศาสนาจริงหรือ นี่คือคำถาม ถ้าพี่น้องเรียนประวัติศาสตร์ คนที่พยายามพูดว่าอิสลามเผยแพร่ศาสนาด้วยปลายดาบ ด้วยคมดาบ ด้วยปลายธนู ด้วยปลายหอก มีคนพูดแบบนี้ แต่คนที่พูดแบบนี้คือชาวคัมภีร์ที่เป็นยะฮูดี ในหลักความเป็นจริง ศาสนาอิสลามเผยแพร่ด้วยความจริง กับมารยาทที่ดีงาม กับความช่วยเหลือในความเป็นมนุษยธรรม ลาอิกรอฮะฟิดดีน ในอัลกุรอานระบุชัดเจน จะไม่มีการบังคับในเรื่องศาสนา ลาอิกรอฮะฟิดดีน หมายถึงยังไง หมายถึงไม่ซอฮ์ ถ้าบังคับคนคนหนึ่งให้กล่าวชะฮาดะห์ เขากล่าวชะฮาดะห์ด้วยการถูกบังคับ ถ้าไม่ถูกบังคับ เขาหากล่าวไหมชะฮาดะห์ ชะฮาดะห์เขานั้นใช้ไม่ได้ เข้าใจนะครับ จะเข้าอิสลามเพราะอยากได้ไอ้นู้น ถ้าไม่ได้ไอ้นู้นกูหาข้าวไหม คนอย่างนั้นไม่ใช่อิสลาม เข้าใจนะครับพี่น้อง ผมจะเล่าความเป็นมา ตรงกับอายัดที่ว่า ลาอิกรอฮะฟิดดีนเนี่ย ญาริร บินอับดุลลอฮ์ คนที่รายงานหะดีษญาริรนะ ที่มีการสังคายนาออกอย่างกว้างขวางอย่างมากมาย แตกแขนงเยอะแยะนั่น ญาริร บินอับดุลลอฮ์ เป็นเพื่อนกับนบีหลายปี จนกระทั่งคนมุชริก เพื่อนเพื่อนญาริร คนในวัยเดียวในสมัยเดียวกันกับญาริร แปลกใจ เอ๊ะ ญาริรนี่มันเป็นยังไง มันเป็นคนแบบไหนวะนี่ เห็นมันติดตามมุฮัมมัด มุฮัมมัดไปไหน มันก็ไปกัน มุฮัมมัดออกรบ มันก็ไปด้วย ทั้งที่รู้ทั้งรู้ว่าการไปในสนามรบ เป็นตายมันเท่ากันนั่น แต่มันก็ไม่ยอมเข้าอิสลาม เอ๊ะ เป็นคนยังไงสักทีนี่ ญาริดนี่แปลกจัง และทุกครั้งที่ญาริดจะออกไปกับรอซูลุลลอฮ์ในสนามรบ รอซูลุลลอฮ์ก็บอกนะ อัลลอฮ์ตอบแทนและปกป้องเฉพาะคนที่มีอีหม่าน คนไม่มีอีหม่าน อัลลอฮ์ไม่ปกป้อง อัลลอฮ์ไม่ตอบแทน ตายสักที หามีความดีไหม ญาริดก็ฟังนะ ญาริดก็ไม่เถียงนะ แต่ก็ไปนะ รอซูลุลลอฮ์ไปก็ไป จากการที่ญาริดติดตามรอซูลุลลอฮ์ตลอด ไปไหนก็ไปด้วยนะ ทีนี้ถ้าเกิดนบีเราเผยแพร่ศาสนาด้วยปลายดาบ ญาริดคนเดียวหรอก คนอื่นกะเอหมดที่เข้าอิสลาม อบูบักรเอย ไซยิดนาอุมัรเอย ไซยิดนาอาลีเอย ไซยิดนาอุสมานเอย กอตาดะห์เอย ญาเบรเอย สารพัดเยอะแยะสมด ล้อมแก เอาดาบมาขู่ ไม่เข้าอิสลามฟันคอนะ ไม่เข้าอิสลามแทงนะ แต่ไม่มีใครทำครับ ไม่มีใครทำนะครับ ทีนี้จากความที่ญาริดบินอับดุลลอฮ์เป็นเพื่อนกับรอซูลุลลอฮ์มานาน อิสลามก็ไม่เข้า จนคนอาหรับกุเรชจับมือญาริดก็ถาม นี่กูถามมึงจริงๆ มึงคิดยังไงอะ มึงอยู่อะไรของมึงนี่ มึงคบยังไงกับมุฮัมมัด มึงก็ไม่ได้ศรัทธาเขาที่ว่าเป็นศาสดา แล้วแกไปไหน มึงก็ไปด้วย มันอะไรของมึงนี่ ญาริดก็เลยตอบว่า ผมพูดจริงๆ ด้วยศักดิ์ศรีของความเป็นผู้ชาย ตั้งแต่ผมเกิดมาเล็กจนใหญ่ ผมไม่เคยเจอมนุษย์สักคนหนึ่งที่พูดจริง ทำจริง ไม่เคยหกแม้แต่ครั้งเดียว แม้แต่คำเดียว และมารยาทนี่งามไม่มีที่ติ มุฮัมมัดเนี่ยผมเจอ นี่แหละที่ผมอยากเป็นเพื่อนกับแก นั่นคือคำตอบของญาริดบินอับดุลลอฮ์ แต่ท้ายสุด ญาริดก็ได้รับฮิดายัตนะ ญาริดเข้าอิสลามก่อนที่นบีจะเสียชีวิตประมาณอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นเอง แต่สรุปแล้วคือญาริดผลสุดท้ายก็เข้าอิสลาม แต่จะบอกว่าในอิสลามนี้ไม่ได้บังคับขู่เข็ญให้คนเข้าอิสลาม เข้าใจนะครับ เพียงแต่ว่าอยู่ร่วมกันได้ อิสลามไม่อิสลาม เพียงแต่ว่าถ้าตายคนละสถานะ คนหนึ่งตายในอิสลาม คนหนึ่งตายในกาเฟร สถานที่อยู่ในวันอาคิเราะห์คนละแห่งกัน คนหนึ่งตายมีมะริฟัต คนหนึ่งตายไม่มีมะริฟัต สถานที่อยู่ก็คนละแห่งกัน เข้าใจนะครับ จะมีการที่ชี้ ฮุกมนี้ในอดีตจะเป็นอย่างนี้มาตลอด แต่จะไปถูกยกเลิกที่รอซูลุลลอฮ์บอกด้วยอิหม่ามมะฮดีในอนาคต ถ้าไม่ใช่อิสลามในยุคสมัยอิหม่ามมะฮดี ถือว่าเป็นศัตรูของอิสลามทันที ในสมัยนั้นนะ ในอนาคตนะ แต่ในปัจจุบันนี้ที่ไม่เป็นอิสลาม ไม่ใช่ศัตรูอิสลามก็มี เป็นศัตรูอิสลามก็มี เลยจะฟันธงถ้าไม่ใช่อิสลาม ศัตรูอิสลามทันทีไม่ได้ แต่ฮุกมเนี้ยจะถูกอิจติฮัดด้วยอิหม่ามมะฮดีในอนาคต เพราะอิหม่ามมะฮดี ถึงแม้ว่าท่านเกิดในยุคอาคิรซามาน แต่เป็นคนที่รอซูลุลลอฮ์ได้บอกกล่าวก่อนไว้แล้ว ว่านั่นคืออุลามะมุจตะฮิดที่เกิดขึ้นในยุคอาคิรซามาน ได้อิลมูลาดุนนี ลูกหลานท่านหญิงฟาติมะห์ ก็คือลูกหลานท่านไซดินาอาลี กัรรอมัลลอฮุวะจฮะห์ ทีนี้เราเข้าใจแล้วว่า อ๋อ อิสลามนี้ไม่ได้ใช้อำนาจในการเผยแพร่ แต่ใช้ความจริงกับความดีในการเผยแพร่ พี่น้องลองสังเกตตามความเป็นจริง ที่ผ่านมาจะกี่สิบปี กี่ร้อยปีที่ผ่านมา ศาสนาอิสลาม ประเทศอิสลาม ไม่ได้ล่าอาณานิคมไปปล้นเพื่อน ศาสนาอิสลาม ประเทศอิสลามต่างหากที่เป็นเหยื่อให้เขามารังแก เท่านั้น แต่ถ้าในยุครอซูลุลลอฮ์ ในยุคไซดินาอบูบักร ไซดินาอุมัร ก็เหมือนกัน ตราบใดถ้าประเทศนั้นไม่รังแก อิสลามก็จะไม่รบ ถ้ามารังแก อันนั้นน่ะต่อรบ คือกฎเกณฑ์ศาสนาวางไว้ล่ะ ไม่รังแกผู้ใด แต่ศาสนาก็ไม่อนุญาตที่เราจะปล่อยให้คนอื่นมารังแกเราเช่นเดียวกัน ลาดอรอรอ วะลาดิรอรอ นะ รอซูลุลลอฮ์พูดอย่างนั้น อย่าทำอันตรายคนอื่น อย่าทำร้ายคนอื่น และก็อย่าทำอันตรายตัวเอง และอย่าทำร้ายตัวเอง ลาดอรอรอ วะลาดิรอรอ เราเอาไม้หน้าสามตีหัวคนอื่น ฮาราม เราไม่ตีก็ได้หัวคนอื่น ตีหัวตัวเองก็ฮารามเหมือนกัน ไม่ใช่ฮารามเฉพาะตีหัวคนนู้น ตีหัวตัวเองก็ฮาราม นั่นความหมายคำว่า ลาดอรอรอ วะลาดิรอรอ เข้าใจนะครับ นี่บางคนเนี่ยนะคือโลกสวยเกินเหตุ เพื่อนต่อยจนปากปลิ้งไม่สู้ อดทน อดทน มันได้ตายจริงอะ อดทนไม่เข้าเรื่องไปตะ เล่นมา เล่นตัวเองเนี่ยเป็นแค่ชาวนา แต่มาดีกับงูเห่า ตายเปล่าแล้วชาวนานั้นนะ ต้องดูเรื่องด้วย <laughs> นั่นคือความจริงนะครับพี่น้อง นี่คือรายการตอบกระจ่าง พูดกันตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ ไม่มีนอก ไม่มีใน ไม่มีเหลี่ยม ตรงไปตรงมาอย่างนี้แหละ คือเราพูดแบบได้อย่างเต็มปาก พูดได้ ยืดอกในการพูดได้เลย ถามว่าทำไมล่ะ เพราะเราไม่ได้คำนึงถึงตำแหน่งเงินนู่นเงินนี่ ไม่ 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 ความถูกต้องต้องมาก่อน ถ้ามีตำแหน่งใหญ่สักที แต่พูดจริงไม่ได้ พูดความถูกต้องไม่ได้ ไม่ต้องมี เข้าใจนะครับ มีเงินเดือนแพงจริง แต่ห้ามพูดสิ่งที่ถูกต้อง อย่ามีนะเงินเดือนนั้น เข้าใจนะครับ ถ้าพูดจริงแล้วได้กินปลาแห้ง ถ้าพูดเท็จได้กินหูฉลาม กินปลาแห้งเถอะ คุณจะได้ไม่ต้องกินไฟนรก เข้าใจนะครับ นั้นชัดเจนแล้วนะครับว่าศาสนาอิสลามนี้ไม่ใช้อำนาจ ไม่มีการข่มเหงข่มขู่ในการบังคับคนอื่น เพื่อจะให้เขานับถือศาสนาอิสลาม เพราะว่าในศาสนานี้ ในศาสนาของเรานี้จะเซาะ จะต้องด้วยความสมัครใจ ไม่สมัครใจมันไม่เซาะนะครับ อย่าว่าแต่เข้าอิสลามเลย ต่อคนคนหนึ่ง เมียเขาสวยมาก แต่สามีของเขานี่ธรรมดา ธรรมดา ดูไม่มีพิษสงเลย ไอ้เราตำแหน่งก็สูง เงินก็เยอะ เพื่อนก็แยะ อยากจะได้เมียเขาครองมา สั่งลูกน้องว่าไปจี้นะ ไปจี้หัวให้มันตอลักเมียมันนี่ ทีนี้ลูกน้องก็ไปจริงไง ทีนี้ก็ไปจี้ ไปหานาย ก นาย ก มานี่นี่ เอาปืนมาตั้งบนหัวนาย ก มึงตอเลาะติมอมึงเสีย ไม่ตอเลาะกูยิงอะนะ นาย ก มันก็กลัวแหละ มันกลัวตายนี่ มันก็ตอลักนะ ฉันตอลักติมอ ฉันหนึ่งตอลัก ถามว่าตกไหมนะ ไม่ตก เพราะถูกบังคับ เข้าใจนะครับ นับภาษาอะไรเอาปืนไปจี้เพื่อน ถ้าเข้าอิสลามนะ ไม่จี้ ไม่เข้ากูยิงนะ เพื่อนก็เข้าแล้ว เพราะกลัวถูกยิง เซาะเหรอเข้าอิสลามนะ ไม่เซาะ ถ้าเขาเข้าเอง อันนั้นน่ะเซาะ นาย ก มันพูดเองว่ามันตอลักเมียมันนั่นน่ะ หนึ่งตอลัก นั่นตอนมันตก เข้าใจนะครับ นั่นน่ะต้องเข้าใจให้ดี ศาสนานี่ต้องเข้าใจให้ดี บางคนมันใช้เหลี่ยมอย่างนี้จริงๆ นะครับ เห็นเพื่อนไม่รู้อิโหน่อีเหน่ พรรคพวกไม่มี เงินทองก็น้อย ชื่อเสียงหน้าตาในสังคมก็ไม่มีคนรู้จัก มันโขกสับโขกสับเอาเลยทีนั้น ด้วยไม่คำนึงเลยว่าศาสนาผิดถูก นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก ถ้ามีตำแหน่ง ด้วยสาเหตุตำแหน่งนั่นแหละทำให้ศาสนาระส่ำระสาย ท่านอย่ามี มันไม่คุ้มกัน ถ้ามีเงินด้วยสาเหตุเงินนั่นแหละทำให้ความถูกต้องเสียหาย ท่านอย่ามีเงินดีกว่า อย่ามี เงินนั้นอย่ามี เพราะความร่ำรวยของท่าน จะสู้ความถูกต้องของศาสนาไม่ได้ มันคนละระดับกัน คนละเรื่องกัน เลยถ้าเรามีตำแหน่งเราก็ต้องเอาตำแหน่งของเราเชิดชูปกป้องความถูกต้องของศาสนา เรามีเงินมีทอง เงินทองเราปกป้องเชิดชูศาสนา แต่ถ้ามีตำแหน่งไว้เลี่ยงฮุกม ไม่ถูกกลายเป็นถูก ผิดกลายเป็นไม่ผิด อย่ามี ท่านอย่ามี นี่คือความจริงนะครับ มีเงินก็เหมือนกัน ถ้ามีเงิน ของฮารามกลายเป็นฮาลาล ของฮาลาลกลายเป็นฮาราม ให้ฉันพอใจก็พอ อย่ามี อย่ามีเงิน จนดีกว่า นี่คือความจริงนะครับ คำถามข้อต่อไปนะครับ พี่น้องเนี่ยอย่าเหลี่ยม ประตูเนี่ยนะกว้าง ประตูเตาบัตเนี่ยกว้าง ผิด เตาบัตได้นี่ หวนกลับได้นี่ รอเยาะได้นี่ ไม่ใช่ศาสนา พอผิดแล้ว เตาบัตไม่ได้นะ รอเยาะไม่ได้นะ ไม่ใช่ เตาบัตได้ รอเยาะได้ เมื่อเตาบัตได้ รอเยาะได้ แล้วทำไมเราจะดันทำอะไรล่ะ เราจะดัน ดันทำไม คิดดูสิ ดันทำไม ถามตัวเองนี่ ดันทำไม ดันเพื่อจะให้ชนะ ท่านดันจนถึงกิยามัต ท่านก็ไม่ชนะ ท่านผมบอกให้รู้เสีย อย่าดันครับ <coughs> ขับรถเครื่องไปก็เข้าซอยตันชนกำแพง ก็เลี้ยวสิ แต่ไม่อยากเลี้ยวจะดัน มันหาทะลุไม่กำแพงนะ รถเครื่องท่านนั้นมัน รถเครื่องนั่นแหละพังเอา ฮุกมก็เหมือนนั่นแหละ ของไม่ได้ท่านดันให้ได้ มันไม่ได้จนถึงกิยามัตแล้ว เข้าใจนะครับ